สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว ชายบาสคนเลี้ยงไก่ ในกรณีที่ฟาร์มเราเจอไก่ที่เป็นหวัดนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ เราก็จะทำการรักษาเบื้องต้น โดยการให้สารเสริมหรือว่าวิตามินต่างๆนะครับ
Okay.
วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิตามินน็อกสเตสที่เราใช้เป็นตัวหลักภายในฟาร์มของเรา ในกรณีที่มันเจอไก่เป็นหวัด ก่อนทำวัคซีนนั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ตัวน็อกสเตสหรือว่าสารเสริมตัวเนี้ยเป็นหลักอยู่แล้วภายในฟาร์มของเรา
Okay.
แต่ถ้าว่าในกรณีที่น็อกสเตสเอาไม่อยู่หรือว่า มีอาการแทรกซ้อนเข้ามา เราก็จะมีสารเสริมอื่นเข้ามาเสริม ช่วยกับวิตามินน็อกสเตสอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงคุณสมบัติ ของ วิตามินน็อกสเตสนะครับ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีวิตามิน A วิตามิน D แล้วก็วิตามิน B นะครับ วิตามิน D3 วิตามิน E pantothenic acid นะครับ แล้วก็มีวิตามิน B1 B2 B6 ด้วยนะครับ วิตามิน B12 แล้วก็เมไทโอนีนนะครับ แถมด้วยโปรตีนจากพืชอาหารสัตว์นะครับ และสารถนอมคุณภาพอาหารสัตว์ ต่อด้วย สารปรุงแต่งอาหารสัตว์นั่นเอง มาต่อกันเลยครับ วิธีการใช้ผสมน้ำให้สัตว์กิน 5-7 วัน แต่ถ้าในกรณีที่
Okay.
5-7 วันเนี้ยเราเช็คสุขภาพไก่หรือว่าการ เป็นหวัดหรือว่าประเมินคุณภาพไก่ด้วยนะครับ ถ้าว่าไก่ของเราดีแล้วอาจจะใช้ไม่ถึง 7 วัน แต่ถ้าไก่ของเรายังทรุดอยู่ยังไม่ดีขึ้นอาจจะมากกว่า 7 วันนะครับ และในกรณีที่พี่ๆน้องๆทุกท่านไม่ได้เลี้ยงไก่รุ่น แบบที่ว่าฟาร์มผมเลี้ยงอยู่ อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วสามารถใช้กับสัตว์อื่นได้ไหม และใช้ในอัตราเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ไก่เนื้อจะใช้ได้ทุก อายุเลยนะครับ ตั้งแต่เล็กยันโตหรือว่าก่อนจับหรือว่าได้หมดเลยนั่นเอง จะใช้อยู่ที่ 3 ลิตร ต่ออาหาร 1 ตันนะครับ สำหรับไก่ไข่ จะใช้ 1.5 ลิตร ต่ออาหาร 1 ตันเหมือนกันครับ สำหรับสุกรก็ใช้ได้ทุกขนาดเหมือนกันนะครับ แต่สุกรจะใช้ในปริมาณที่มากกว่า สุกรจะใช้ในอัตราที่ 3.25 ลิตร ต่ออาหาร 1 ตันเหมือนกันครับ โคกระบือก็เหมือนกัน ก็ใช้ได้เหมือนกันทุกอายุเลยนะครับ จะใช้อยู่ที่ 4.25 ลิตร ต่ออาหาร 1 ตันเหมือนกันครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าว่าชอบคลิปนี้คอนเทนต์แบบนี้สาระดีๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดสาระดีๆ แล้วติดตามข่าวสารช่องผม